สวัสดีกอไก่ เป็นที่รู้กันดีว่าสำหรับคนที่อยากจะเข้าประกวดนางงามต่างๆ นอกจากจะต้องมีหน้าตาและหุ่นที่สวยแล้ว ก็ยังต้องมีทักษะอื่นๆร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลิกภาพ ไหวพริบในการตอบคำถาม และต้องมีจุดยืน กล้าที่จะแตกต่างจากคนอื่น แต่แม้ว่าจะฝึกและเตรียมความพร้อมมามากแค่ไหน ความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ วันนี้เราจะมาย้อนดูเรื่องพลาดของนางงามเหล่านี้ และพวกเธอรับมือกับมันอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปดูกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และถ้าชอบเรื่องไหน ให้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สำหรับคนแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือ นางงามจากประเทศฝรั่งเศสวัย ยี่สิบห้า ปี เมวาคุก ในการแข่งขัน Miss Universe ปี สองพันสิบเก้า การแข่งขันครั้งนั้นถูกจัดขึ้นที่ประเทศอเมริกา ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งในรอบประกวดชุดว่ายน้ำ คุกที่มาในชุดบิกินี่กับผ้าคลุมสีน้ำเงิน ขณะที่เธอกำลังเดินบนเวทีนั้นเอง ได้เกิดลื่นล้มขึ้น ซึ่งหากดูจากในคลิป จะรู้ว่าเป็นการล้มที่ค่อนข้างหนัก ผู้คนในงานต่างตกใจ และกังวลว่าเธอจะเป็นอะไรหรือไม่ แต่หลังจากที่ตั้งตัวได้ เธอก็รีบทำสัญญาณให้รู้ว่าเธอปลอดภัยดี และยังปรบมือกับแสดงรอยยิ้มให้แก่สิ่งที่เกิดขึ้น นั่นทำให้คนดูต่างปรบมือ และเรียกเสียงเฮเป็นกำลังใจให้เธอจำนวนมาก ยังไม่พอ หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้แชร์คลิปวิดีโอที่เธอลื่นล้มลงอินสตาแกรม พร้อมกับข้อความว่า เมื่อคืน ฉันได้เจอกับสิ่งที่นางงามทุกคนไม่อยากให้เกิดมากที่สุด คือการล้มบนเวที มันไม่เคยเกิดขึ้นกับฉัน แต่ชีวิตก็แบบนี้ บางทีก็มีเรื่องดีกับเรื่องแย่ปนกัน เราต้องเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่ฉันเรียนรู้กับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือ การล้มและการลุกเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตผู้หญิง และเราจะต้องเดินหน้าต่อไป แม้จะมีอุปสรรคมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณล้มเก้าครั้ง ให้ลุกสิบครั้ง ประสบการณ์จะสอนให้เราโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ฉันอยากจะขอบคุณกำลังใจของทุกคน และขอยืนยันว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร จริงๆแล้วต้องบอกว่า คุกไม่ใช่คนเดียวที่ลื่นล้มในวันนั้น ยังมีนางงามจากประเทศมาเลเซียลื่นล้มเช่นกัน นอกจากนี้ นางงามจากมอลตากับอินโดนีเซียก็มีจังหวะลื่น แต่ทั้งสองคนสามารถประคองตัวไว้ได้ทัน ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆ จะพบว่าทั้งสี่คนลื่นในตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด บางคนก็ให้เหตุผลว่า เพราะนางงามจากประเทศฝรั่งเศสลื่นล้มก่อน น้ำมันที่ทาตัวเธอจึงทำให้เวทีลื่นขึ้น นางงามคนอื่นๆก็เลยลื่นล้มในตำแหน่งเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะเพราะเหตุผลใด เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ได้ทำให้คะแนนของคุกลดลงเลย และเธอก็สามารถเข้าถึงรอบสิบคนสุดท้ายได้ในที่สุด เรื่องต่อมาที่อยากจะเล่าก็คือ ในงาน Miss Grand International ปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศเมียนมาในรอบชิงชนะเลิศ ตอนนั้น มิสปารากวัย กาลาโซซากำลังอยู่ในช่วงนาทีชีวิต เมื่อเธอกับนางงามจากประเทศอินเดีย กำลังรอฟังการตัดสินของกรรมการ ว่าใครจะเป็น Miss Grand International สองพันสิบแปด เมื่อพิธีกรประกาศ ผลปรากฏว่าเธอเป็นผู้ชนะ โซซ่าดีใจและตกใจมาก จนเธอเป็นลมแทบจะทันทีหลังได้ยินผลการตัดสิน ทุกคนต่างพากันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นางงามจากประเทศอินเดียพยายามคว้าตัวเธอไม่ให้ล้มลง ส่วนคนอื่นก็รีบวิ่งเข้ามาเพื่อดูอาการของเธอ โชคยังดีที่เธอไม่เป็นอะไร หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้สติลุกขึ้นมายืนได้ และรับมงกุฎในที่สุด แต่จะเห็นได้ว่า เธอก็ยังตกใจอยู่ไม่น้อยจากสีหน้าของเธอ ซึ่งโซซ่าได้ให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่า นั่นเป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิต และสาเหตุที่เธอเป็นลมในวันนั้น เธอได้ให้เหตุผลว่า เพราะเธอทำใจไว้แล้ว ว่านางงามจากประเทศอินเดียจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งนางงามจากประเทศอินเดียก็เป็นตัวเต็งจริงๆ แต่พอพิธีกรประกาศว่าเป็นเธอ จึงทำให้เธอตกใจมาก จนไม่รู้สึกตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้น มารู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนมีคนมาถามเธอว่าโอเคหรือเปล่า เรียกว่าคงตกใจมากจริงๆ เรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงก็คือ งาน Miss Universe ปี สองพันสิบแปด ในรอบประกวดชุดประจำชาติ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดี ว่าชุดนั้นจะต้องสื่อถึงเอกลักษณ์ประจำชาติ นอกจากนี้ยังเห็นได้ชัดว่า ชุดในแต่ละปีก็มีแต่อลังการมากขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งในนั้นก็คือ นางงามจากประเทศปัวโตริโก ถึงแม้ว่าชุดของเธอจะมีความสวยงามเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องแลกมากับน้ำหนักที่เยอะขึ้นเช่นกัน หลังจากที่เธอเดินได้ไม่นาน ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น นั่นก็คือ เธอล้มลง โดยปกติก็ไม่มีนางงามคนไหนอยากล้มกลางเวทีอยู่แล้ว แต่ซ้ำร้าย เพราะชุดที่น้ำหนักเยอะเกินไปของเธอ ทำให้นางงามจากประเทศปัวโตริโก ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกด้วย โชคยังดีที่มีคนรีบวิ่งเข้าไปช่วยให้เธอลุกขึ้นมาได้ และหลังจากนั้นเธอก็ไม่พลาดล้มลงอีก แต่ก็เรียกว่าเป็นดาวเด่นประจำวันนั้นไปเลย เรื่องนี้ก็คงเป็นบทเรียนให้กับหลายประเทศ ว่านอกจากชุดจะอลังการแล้ว ก็คงต้องมีความเหมาะสมในการนำมาเดินด้วย เรื่องสุดท้ายที่อยากจะมาเล่า และต้องถือว่าเธอพลาดจริงๆ คือเจนนิเฟอร์ ฮอว์กิน เธอเป็นนางงามจากประเทศออสเตรเลีย โดยเธอได้ไปแข่ง Miss Universe ปี สองพันสี่ และได้รับมงกุฎนางงามจักรวาล หลังจากที่เธอเป็น Miss Universe ได้ไม่นาน ฮอว์กินก็ได้กลับไปยังประเทศออสเตรเลีย และได้ไปงานแฟชั่นโชว์ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เพราะฮอว์กินเพิ่งกลับมาได้สองวัน จึงเป็นงานที่หลายๆคนเฝ้าคอย ใครๆก็อยากไปเห็น Miss Universe ด้วยตาของตัวเอง แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย พอฮอว์กินเดินออกมา ตาทุกคู่ต่างจับจ้องไปที่เธอ ทุกคนต่างปรบมือและถ่ายรูปของเธอไว้ นักข่าวหลายช่องต่างพากันแย่งกันสัมภาษณ์ และมีคำถามที่รอให้เธอตอบมากมาย เรื่องส่วนใหญ่ที่เธอพูดถึงในวันนั้น ก็เป็นเกี่ยวกับการเดินทางในฐานะ Miss Universe ที่ต้องไปทำภารกิจตามที่ต่างๆรอบโลก การพบปะกับคนดังมากมาย และเล่าว่าเธอดีใจมากแค่ไหน ที่ได้กลับมาบ้านเกิดอีกครั้ง หลังการสัมภาษณ์จบลง ก็ถึงเวลาที่เธอจะเดินโชว์เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะกลับไปยังหลังเวที แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เพราะในขณะที่เธอกำลังเดินกลับ เธอได้สะดุดกับชุดของเธอ ทำให้กระโปรงหลุดลงมา เผยให้เห็นถึงชั้นในของเธอ ที่เป็นจีสติงสีแดง ภาพเหล่านี้ถูกถ่ายทอดไปทั่วโลก จนมีคนกล่าวว่า นี่คือสิ่งที่น่าอับอายที่สุด ที่เคยเกิดขึ้นในรายการโทรทัศน์ของประเทศออสเตรเลีย และเนื่องจากในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ อินเทอร์เน็ตเริ่มเป็นที่แพร่หลายแล้ว ทำให้ชาวเน็ตต่างพากัน search ข้อมูลของเธอ จนคำว่าเจนนิเฟอร์ฮอว์กินกลายเป็นเทรนด์อยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากนั้นไม่นาน ฮอว์กินได้ออกมาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับสื่อ แต่เธอก็ยังได้ทิ้งท้ายติดตลกไว้อีกว่า เธอน่าจะใส่ชั้นในที่สวยกว่านี้ และถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านมานานหลายปีแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ยังถูกนำขึ้นมาพูดถึงอยู่บ่อยๆ คือกลายเป็นตำนานไปแล้วจริงๆ ต้องยอมรับว่าไม่มีนางงามคนไหนอยากจะพลาด และทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ แต่ความผิดพลาดเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้ เพียงแต่เราจะใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไรเมื่อมันเกิดขึ้น แล้วคุณว่านางงามคนไหนพลาดมากที่สุดล่ะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ให้กับพวกเรากอไก่กำลังสอง และฝากกดไลค์กับแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้กับคนอื่นด้วย สวัสดีครับ